ทีนี้มาดูโจทย์ ข้อ 3.11 นะครับหน้า 35 นะ โจทย์มันก็ว่า จากการสำรวจพนักงานตรวจสอบคุณภาพของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะ พนักงานพบว่าขีดเส้นใต้คำว่าโดยเฉลี่ยนะครับ กระจกหน้าต่างแต่ละบานจะมีรอยตำหนิ2แห่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยคหนึ่ง นะ เพราะงั้นเนี่ยมันจะมี สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือ แลมด้านะคล้ายๆตัวลอลิงไม่มีหัว นะครับ ก็คือ นิยามของแลมด้าเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ย นะ นี่ก็คือค่าเฉลี่ย รอยตำหนิ นะ เท่ากับ2แห่ง ต่อ นะ กระจกหน้าต่างแต่ละบานนี้ก็จะเป็นคีย์ครับ นะ ต่อ1บาน เราต้องเขียนด้วยนะค่าแลมด้าเนี่ยสรุปแล้วก็คือแลมด้าเท่ากับ2แห่งต่อ1บานนะทีนี้เราต้องไปดูโจทย์ข้อย่อยๆด้วยว่ามันมีการเปลี่ยนค่าแลมด้าหรือเปล่านะ ถ้ามีเราก็ต้องเทียบเอา ทีนี้มาดูข้อ1ย่อยนะ กระจกหน้าต่างไม่มีรอยตำหนิเลย นะ ไม่มีรอยตำหนิ นะไม่มีมันก็จะตรงกับ เลข0นะเพราะงั้นก็จะกลายเป็น pop x เท่ากับ0นะครับ ทีนี้เรามาทวนสูตรของ ปัวซองเขาหน่อยนะ ก็จะเป็น ปัวซองก็คือสูตรมันก็คือ pop x เท่ากับ x นะเท่ากับ e ยกกำลังลบ lambda lambda กำลัง x ส่วน x fact นะครับ นะถ้าเราเขียนแทนค่าไปมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะ pop x เท่ากับ0ก็เท่ากับ e ยกกำลังลบ lambda lambda ก็คือเท่าไหร่ lambda ก็คือ2คูณกับ2ยกกำลัง x ก็คือ lambda ยกกำลัง x ก็คือ2ยกกำลัง0นะส่วน x fact ข้าง x ก็คือ0 fact นะครับ นะ ก็2ยกกำลัง0ก็ได้1 0กับ fact ได้1เพราะงั้นก็ได้ e ยกกำลังลบ2นะ หรือ จะกดเครื่องคิดเลขก็ได้ e ยกกำลังลบ2นะแล้วก็กด หาที่เป็น e นะถ้าเป็นรุ่นนี้ก็กด shift นะ แล้วก็ e กำลัง x นะ shift ให้มันเป็นสีเหลืองแล้ว e แล้วลบ2นะก็จะได้ค่านี้ 0.1353 นะหรือว่า อีกวิธีหนึ่งเราจะเปิดตารางนะ ใช้วิธีเปิดตาราง นะก็เป็น จากตรงนี้ใช่ไหมเริ่มจาก pop x เท่ากับ0นะครับมันก็จะเข้าสูตร นะ เป็น pop x น้อยกว่าเท่ากับ0นะตัว0เขายกเว้นทีนี้การเปิดตารางนะเปิดตาราง lambda เนี่ยมันก็จะเปิดจาก lambda แล้วก็ไปที่ค่า x นะ x เนี่ยต้องอยู่ในรูปแบบ สะสม ก็คือน้อยกว่าเท่ากับ นะ lambda เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ2ใช่ไหม x ก็คือ0เดี๋ยวเรามาดูตาราง อันนี้ก็จะเป็นตารางเราก็ไปดูที่ ตารางที่2นะ เขาบอกว่าเป็นการแจกแจงความน่าเป็นสะสมสะสมก็เห็นไหมตรงกับเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับแล้วก็ปัวซองนะครับ ทีนี้ x มันเท่ากับ เราบอกใช่ไหมการดูตารางปัวซองก็ต้องเริ่มที่ lambda แล้วก็ x ใช่ไหมอย่างข้อนี้เราจำค่า lambda ได้ไหม ค่า lambda ก็คือ lambda ก็คือ2ใช่ไหม lambda ก็คือ2ตรงเนี้ยหัวตารางนี้คือ lambda อันนี้ก็ 0.1 ไปถึง 1 ไม่ใช่นะ2ก็อยู่ตรงนี้2ก็คือ 2.0 แล้วก็ x คือเท่าไหร่ x คือ0ก็คือ0ตรงนี้ นะเพราะงั้นก็ไล่ๆมา ก็คือตัวแรกนั่นแหละ 0.1353 นะครับ 0.1353 เป็นไง ไม่ว่าเราจะกด เครื่องคิดเลขนะหรือเปิดตารางมันก็คำตอบมันก็ เท่ากันนะหรืออาจจะคาดเคลื่อนทศนิยมไม่กี่ตำแหน่งนะครับอันนี้ก็จบ ข้อ1ย่อยของมันต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อ2ย่อย นะครับ ข้อ2ย่อย เดี๋ยวเปลี่ยนสีหมึกดีกว่า อันนี้ก็จบ ข้อ1ย่อยของมันต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อ2ย่อย นะครับ ข้อ2ย่อย เดี๋ยวเปลี่ยนสีหมึกดีกว่า ข้อ2ย่อยนะ เดี๋ยวขอลอกข้อมูลเดิมก่อน ข้อ2ย่อย lambda เท่ากับ2แห่ง ต่อ1บานนะข้อ2ย่อยกระจกหน้าต่างมีรอยตำหนิ1แห่งนะครับ อันนี้ก็แปลโจทย์มาเลยก็เป็น pop x เท่ากับ1นะ ทีนี้เดี๋ยวแรกๆเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูทั้ง2แบบ สูตรใช่ไหมก็คือ pop x เท่ากับ x เท่ากับ e ยกกำลังลบ lambda คูณ lambda กำลัง x ส่วน x fact นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะก็เป็น e ยกกำลังลบ2นะแล้วก็ lambda ก็คือ2 x ก็คือ1นะครับ ส่วน x fact x fact ก็คือ1 fact นะ ทีนี้2กำลัง1ก็คือ2 1 fact ก็คือ1นะ เพราะงั้นก็เท่ากับ2คูณ e ยกกำลังลบ2นะ e ยกกำลังลบ2เนี่ยก็เอาค่าจากข้อที่แล้วมา e ยกกำลังลบ2ก็คือ 0.1353 0.1353 นะแล้วก็คูณไป2คูณ 0.1353 ก็ได้ 0.2706 0.2706 นะครับ ก็จะเป็นคำตอบ ต่อไปมาดูข้อ3ข้อ3ย่อยนะ กระจกหน้าต่างมีรอยตำหนิอย่างน้อย1แห่งนะ แลมด้าก็เท่ากับ2แห่ง ต่อ1บานใช่ไหม ทีนี้มาดู คำว่า อย่างน้อยเนี่ย เป็นไง มันก็ จะตรงกับสัญลักษณ์มากกว่าเท่ากับนะครับเพราะงั้นก็จะกลายเป็นนี้ pop x นะมากกว่าเท่ากับ1นะครับ ทีนี้จัดรูปใหม่ก็เป็น1ลบ pop x น้อยกว่า1นะเท่ากับ1ลบ pop x น้อยกว่าเท่ากับ0นะครับ1ลบ pop x น้อยกว่าเท่ากับ0เราก็ดูจาก คำตอบข้อแรก นะ ก็คือ 0.1353 0.1353 นะครับก็กดเครื่องเลขไป1ลบ 0.1353 ก็เท่ากับ 0.8647 0.8647 นะ วิธีทำมันทำได้หลายวิธีนะไม่ต้องทำเหมือนกับผมเป๊ะๆก็ได้นะ ทีนี้มาดูข้อ4นะครับ ข้อ4ถามหา ค่าเฉลี่ย ความแปรปรวน นะ ทีนี้ ค่าเฉลี่ย กับความแปรปรวนเนี่ยของ ปัวซองเนี่ยง่ายมากนะ มาดูค่าเฉลี่ย นะสูตรของปัวซองก็คือ มิวเท่ากับแลมดา ก็เท่ากับ2นะต่อไปมาดู ความแปรปรวน นะก็จะได้ ซิกมากำลัง2เท่ากับแลมดาเท่ากับ2ก็จบนะ เผื่อถ้ามันแถมไปข้อเสริม ถ้าถามหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะมันก็จะเท่ากับซิกมา สูตรก็คือ รูทแลมดาก็คือรูท2ก็คือ 1.414 จบ นะครับ